โอเคครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kingdom Channel นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานเหมือนเดิมนะครับ ก็นานๆทีอัพคลิปทีนะครับผมก็วันนี้เปลี่ยนสถานที่รีวิวนะครับผม เป็นสถานที่ใหม่เดี๋ยวให้แพนกล้องดูสถานที่ใหม่ก่อนเลยนะครับ ตรงนี้เป็นถนนตัดใหม่แถวบ้านผมเองนะครับ เป็นบ้านป่าสักนะครับ ก็คงจะเห็นแล้วครับว่าวันนี้ผมจะมารีวิวรถอะไรนะครับ ตัวนี้เป็นดรีมร้อยนะครับ เป็นดรีมร้อยหรือดรีมคุรุสภาเรียกได้ทั้งสองแบบเนาะ
ครับ
ครับอีกแล้วนะครับ อันนี้ก็เจ้าของรถก็จะเป็นมือกล้องถ่ายให้ผมเองนะครับ เป็นปื้มชิวเบาหวิวเช่นเคยนะครับผม
อืม
วันนี้ก็ มาดูตัวนี้เลยดรีมร้อยนะครับว่า ปื้มชิวนะครับ แต่งอะไรไปบ้างนะครับ แล้วก็ซื้อมานี่เดิมๆ น่าจะเคยรีวิวไปยังนะ
ยังครับ
ยังครับ แต่ก่อนมันเดิมกว่านี้นะครับ ก็คือไม่ได้แต่งอะไรเลยนะครับ ก็เป็นล้อเป็นอะไรเดิมๆหมดทุกอย่างนะครับ วันนี้ก็ modify ใหม่หมดทั้งเครื่องแล้วก็ ทั้ง รถต้องใช้คำว่าแต่งแบบ clean ๆมากกว่านะครับ เน้นเดิมคลาสสิกสีไม่ทำนะครับ มันก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากนะครับ เดี๋ยวให้มาดู คอนโซลหน้าก่อนเลยนะครับผม คอนโซลหน้าเนี่ยปื้มชิวนะครับ ก็แต่งอะไรบ้างนี่ อันนี้เขาเรียกอะไร
สปอร์ตอะไรครับ
ฮะ
สปอร์ต
สปอตไลท์สปอตไลท์คู่นี้นะครับ ก็ adapt เอาใส่กับตะกร้ารถนะครับผมยึดน็อตตัวนี้นะครับ ตัวนี้ซื้อมาเท่าไหร่นะครับคู่นี้
300กว่าบาท400ครับ
300 กว่าบาท 400 กว่าบาท ตอนกลางคืนมันหุ่งไหม
โอ้สว่างครับ
มันหุ่งคือสว่างนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ถือว่าสว่างพอสมควรนะครับสำหรับคนที่แบบออกทริปตอนกลางคืนนะครับ หรือเดินทางไปที่ไกลๆชอบวิวบรรยากาศตอนกลางคืนอย่างเงี้ยก็เหมาะที่จะติดไว้นะครับ เพราะว่า มันจะได้สว่าง
ไฟ ไฟเดิมไม่หุงครับ
ไฟเดิมอันตรายครับบอกเลย <laughs> นะครับ เพราะว่าผมก็ไปดูคลิป พี่อะไรนะช่องถูไถเบเกอร์ พี่เขาก็มีไฟเต็มเลยนะครับ ก็ตอนขับรถตอนกลางคืนวิสัยทัศน์ก็จะดีนะครับ อันนี้ก็เบิกใหม่หมดเนาะตัวนี้เบิกใหม่หมดนะครับ พวกเฟรมพวก fairing อะไรก็ยังคือคงเดิมอยู่นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้ที่บางคนที่เบิกใหม่ นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ โช้คที่อัพเข้ามาเป็นโช้คอะไร
โช้คจีสปอร์ต
Y G Sport ของปลอมแต่มาติด
ของแท้ครับ
<laughs> อ๋อของแท้
ตัวราคา2,400
อ๋อราคา 2,400 นะครับ ตัวนี้
ใช้งานดี
ใช้งานนิ่มไหมเดินทาง
ครับใช้นิ่มครับ
ใช้นิ่มเนาะ
ปกติ
นะครับ แล้วก็มาที่ตัวบังโคลนหลังตัวนี้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกันอะไรนะกันดี
กันดีด กันดีด
ดนะครับ เวลาฝนตกช่วงนี้ฝนตกนะครับปื้มชิวเอาออกมาตอนช่วงฝนตก เวลาออกทริปก็จะกันได้ในถือว่าระดับหนึ่งเลยดีเลยนะครับ แล้วก็ล้อนะครับ จะเป็นล้อของแต่งไม่เยอะครับ
แล้วโยโกครับ
ของแต่งไม่เยอะล้อเป็นล้อโยโกนะครับ คู่นี้รวมยางเท่าไหร่นะครับ
พันกว่าบาทนะครับ
1,000 กว่าบาทขนาดยางเท่าไหร่
จำไม่ได้ครับ
จำไม่ได้อีกแล้วนะครับ เช่นเคยครับการรีวิวของเรา <laughs> นะครับ ก็ประมาณนี้ครับยางกับล้อรถนะครับ
แล้วก็ท่อผ่านิดนึง
แล้วก็มันเป็นท่อผ่าโบน
ครับ
<laughs> ก็เป็นท่อผ่าปกตินะครับ แต่สิ่งที่ทำมาเพิ่มนะครับ คือจริงๆรถคันนี้ไม่ได้ทำอะไรเยอะขนาดนะครับ เพราะว่าแต่งสไตล์ปื้มชิวคือ clean ออกทริปนะครับ เครื่องก็สเต็ปออกทริปนะครับผม
ภาษี65ครับ
ภาษีต่อนะครับ อันนี้คันนี้คือมีเล่มเขียวนะครับ แล้วก็โอนเรียบร้อย
ครับ
นะครับ ตัวนี้ได้ราคามาเท่าไหร่
13,000ครับ
13,000พร้อมโอน
โอนอีก3,000ทำทะเบียนอะไรครับ
โอนอีก 3,000 ก็ตีไว้สักประมาณ 16,000นะครับผมรวมของแต่ง
16,000ครับ
นู่นนี่นั่นก็จะประมาณ 20,000 up เนาะ
ครับ
20,000 up
เกือบสาม
เกือบ 3 แต่เราได้รถที่สภาพมา clean ๆแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ เปลี่ยนหลักๆนะครับ ถ้าของแต่งภายนอกก็จะเปลี่ยนแค่ล้อโช้คนะครับผม แล้วก็มาทำอีกทีก็คือเครื่องเลยที่เพิ่งทำสดๆร้อนๆมา ตัวนี้ต้องถามเจ้าของรถครับเบาวิวตัวนี้เป็นสเต็ปอะไรครับ
ข้อเบี่ยง110แล้วก็
เป็นข้อเหวี่ยง 110อ๋อไส้ใน
ไส้ใน110หมดครับ
เสื้อสูบเป็น 110หมดเลย
ครับ ครับ ลูก53ครับ
ลูก53นะครับ สเต็ปเดินทางไกล
ครับ
ไม่พังแน่นอน
ไม่ครับ
ช่าง A รับประกันนะครับ ช่าง A รับประกันเหมือนเดิมครับผมช่าง
เหี่ยประกัน
A เหมือนเดิม
ขี่ไว้ติดมือขึ้นมากว่าเดิมครับ
ก็จะติดมือขึ้นมาก่อนเดิมเพราะผมเคยขับอยู่ตอนที่เดิมๆนะครับ
เดิมมันอืด
ก็ถือว่า 80 นี้ก็รู้แล้ว
ใจจะขาด
<laughs> นะครับ ใจจะขาดแล้วเลยนะครับ ก็พอไป modify เครื่องมาใหม่ก็ติดมือขึ้นนะครับ บิดก็แซงได้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคครับ โดยรวม ก็ ให้ดูนะครับ ก็ให้ชมนะครับ เพราะว่าไม่ทำคลิปนานก็พอดีวันว่างๆนะครับ <laughs> ก็เลยมาทำคลิปกันเล่นนะครับ ด้วยที่แบบเขาทำถนนตัดใหม่ด้วยนะครับ ก็เลยอยากให้มาดูบรรยากาศ นะครับ ก็โดยรวมรถก็จะประมาณนี้นะครับ เร็วๆนี้เราก็จะออกทริปทำคลิป ออกทริปอยู่เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวรอติดตามชมนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับผม นานๆออกคลิปทีนะครับผม มีโปรเจกต์ไหม คิดว่าตัวนี้
บอกว่าแต่งทัวริงครับพวกแหลกท้ายคิวอะไร
นะครับ ต่อไปเดี๋ยวรอติดตามชมปื้มชิวนะครับ จะติดตั้งแหลกหลังแล้วก็ ชิวหน้าจะเอาให้ครบเซตเลยเป็น touring เต็มตัวนะครับ เดี๋ยวจะมีอีกคันนึงนะครับรถ X-Max ของเบาวิวปื้มชิว ที่ไปแฮะมา <laughs> นะครับไปล้มมานะครับตัวนี้ก็ไปทำสีใหม่เดี๋ยวค่อยเอามารีวิวให้ดูอีกทีนึงว่าทำสีใหม่หรือทำอะไรไปบ้างเนาะ อีกทีนึงนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ ช่วยติดตามด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปใหม่เดี๋ยวจะพยายามลงคลิป ให้ตลอดนะครับผมช่วงนี้เพราะงานเยอะนะครับนานๆเจอกันทีนะครับปื้มชิวก็ฝึกงานด้วยเนาะ ครับผมก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ